สวัสดีครับ วันนี้ผมจะสาธิตวิธีการทำยาหม่องแบบง่ายๆ โดยเราจะทำยาหม่องมีน้ำหนักรวมทั้งหมด หนึ่งกิโลกรัม หรือ หนึ่งพัน กรัมนะครับ วัตถุดิบที่ใช้มีดังต่อไปนี้ วัสลีน สี่ร้อยห้าสิบ กรัม เมนทอล หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม การบูร ห้าสิบ กรัม พิมเสน สามสิบ กรัม น้ำมันระกำ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ไขพาราฟิน ยี่สิบ กรัม น้ำมันหอมระเหย เปปเปอร์มินต์ ยูคาลิปตัส และน้ำมันใบเสม็ดหรือว่าน้ำมันเขียว ยี่สิบ กรัม ขั้นตอนการทำ เราจะเอาวัสลีนใส่ในกระบอกตวงสองลิตรนี้ และก็ให้ความร้อนจนเหลวในขณะที่เราทำการละลายวัสลีนจนใสในลักษณะแบบนี้แล้ว เราค่อยๆใส่ส่วนผสมลงไปทีละอย่าง และก็คนไปด้วยนะครับถ้าหากเราต้องการให้เนื้อยาหม่องแข็งขึ้น เราอาจจะปรับเพิ่มปริมาณไขพาราฟิน หรือเราใส่บีแว็กเพิ่มเข้าไปได้นะครับเมื่อเทส่วนผสมลงไปแล้วและเข้ากันให้ความร้อนจนให้เนื้อยาหม่องมีความใสแบบนี้เลยนะครับ เราจะทำการใส่น้ำมันหอมระเหยสามตัวทีหลัง และทำการคนผสมเข้าไป และเราให้ความร้อนอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งนาที เมื่อเนื้อยาหม่องเข้ากันแล้ว เป็นอันใช้ได้ เราควรจะเทยาหม่องขณะที่เหลวใส่ภาชนะเลยนะครับ เมื่อยาหม่องแข็งตัวแล้วยาหม่องจะมีลักษณะสีขาวแบบนี้นะครับ การทำยาหม่องนั้นเราอาจจะปรับแต่ง โดยใส่น้ำมันอื่นๆเช่น น้ำมันไพล น้ำมันขมิ้นชัน น้ำมันเสลดพังพอน น้ำมันขิงหรือน้ำมันพริกก็ได้ หรือตกแต่งสีโดยใช้สีเครื่องสำอางละลายน้ำมัน ก็ได้ หากสนใจในผลิตภัณฑ์หรือมีข้อสงสัยสามารถสอบถามตามข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ